ให้เวลากับตัวเองค่ะ challenge กับตัวเองฟาดไปเลยค่ะ100วันติดต่อกันนะคะใน100วันค่ะเราต้องมีการคิดมีการวางแผนว่าเฮ้ยวันนี้เราจะเล่าเรื่องอะไรเล่าเรื่องการทำงานเล่าเรื่องชีวิต นะคะจะเล่าเรื่องปัญหาอุปสรรคหรือจะเล่าเรื่องสินค้าได้ทั้งหมดหรือจะเล่าเรื่องแม้แต่กระทั่งการสวมกอดตัวเองการคิดถึงตัวเองการย้อนแย้งกับตัวเองการขัดเกลาตัวเองได้ทั้งหมดค่ะทุกคนพอเราหาตั้งใจว่าจะไลฟ์100วันเราคิดไหมคะว่า100วันวันละ1ชั่วโมงเราให้เวลากับตัวเอง100ชั่วโมงกับการเรียนรู้กับการฝึกพัฒนาทักษะวันแรกในเรื่องของการไลฟ์กับวันที่100ไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะทุกคน ทุกคนว่าวันแรกที่เราไลฟ์สดกับวันที่100วันไหนดีที่สุด วันแรกกับวันที่100วันไหนที่ดีที่สุด แน่นอนต้องวันที่100อยู่แล้วนะคะ919ทุกๆ9ค่ะเกิดการพัฒนาแน่นอนค่ะอันดับแรกถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะไลฟ์สด100วันถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะเล่าเรื่อง100วันโอ้โห เรื่องมันฟุ้งซ่านมากนะหัวสมองเราฟุ้งซ่านมากเราจะถามว่าเฮ้ยเราจะเล่าเรื่องอะไรดีวะตั้ง100เรื่อง100ชั่วโมงเราจะเล่าเรื่องอะไรดีเนาะอันดับแรกนะคะฉันให้คนอะอยากดูอะไรในตัวของฉันรู้สึกว่าเราจะทำอะไรต่อไปมีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะอยากให้เขาเรียนรู้เทคนิคเรื่องอะไรเช่นเทคนิคในเรื่องของการดูแลผิวข้อดีของเรามีอะไรบ้างถ้าเราแชร์ข้อดีของเราแล้วเพื่อนๆจะได้รับรู้อะไรจากเราบ้างนะคะมีการตั้งคำถามเพื่อค้นหาความรู้ในตัวของเราเมื่อคำถามต่างๆนะคะมันเข้าไปในตัวของเราเราถามตัวเองบ่อยๆค่ะมันจะเกิดความรู้ในมิติอีกมิติหนึ่งที่เราอาจจะลืมมันไปแล้วนะคะว่าความรู้สิ่งนี้ค่ะมันอยู่ในตัวเราอันที่สองค่ะเปิดเรื่องให้ดึงดูดนะคะเทคนิคการเล่าเรื่องค่ะอย่างเช่น เคยไหมที่เราตั้งเป้าว่าเราจะไลฟ์สดเคยไหมว่าเราจะตั้งเป้าว่าเราจะขายของ เคยไหมคะแล้วทำไมเราถึงไม่เคยตั้งเป้าว่าเราจะมาเล่าเรื่องทำไมเพราะอะไรเราถึงไม่เคยตั้งเป้าว่าเราจะขายของเลยพอเราถามว่าเพราะอะไรเราไม่เคยตั้งเป้าว่าเราจะมาขายของในที่เกิดขึ้นค่ะว่าเฮ้ยเรามีข้อจำกัด เราไม่มีเวลาเรามีเวลาน้อยเราไม่มีกล้องเราไม่มีสัญญาณที่มันชัดเราไม่มีไฟในเรื่องของการไลฟ์สดเราไม่มีสถานที่ในการไลฟ์สดสถานที่ของเรามันเสียงดังมันไม่เงียบมันไม่มีสมาธิมันไม่มีอะไรหลายอย่างค่ะซึ่งเป็นข้อจำกัดทั้งหมดนะข้อจำกัดเหล่านี้มันเป็นสิ่งภายนอกทั้งสิ้นค่ะเพื่อนๆนะคะข้อจำกัดเหล่านี้มันเป็นสิ่งภายนอกมันเป็นเรื่องภายนอกที่เราสร้างมันเพื่อเป็นเกราะกำบังให้เราปลอดภัยที่จะได้ไม่ต้องทำสิ่งที่ยากๆทั้งนั้นเลยนะคะตอนที่เราอายุเด็กๆอะค่ะสมัยตอนที่เราเล็กๆเนี่ยเราคิดอะไรเราก็จะทำเลยในทันทีนั้นก็จะเจอกับความสำเร็จเต็มไปหมดเลยค่ะ คิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บไม่มีเลยว่าสิ่งไหนที่ทำไม่ได้มีแต่ว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันก็ทำแล้วสิ่งนี้ฉันก็ทำแล้วสิ่งนี้ฉันก็อยากทำพรุ่งนี้ฉันทำเลยสิ่งนี้ฉันก็อยากทำรู้พอรู้ตัวว่าอยากจะทำทำเลยรู้ตัวอีกทีอ้าวทำเสร็จทำสำเร็จมันไปเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะสมัยตอนเด็กๆเนี่ยเราอะค่ะคิดและอยากจะทำด้วยความสนุกสนานไม่มีคำพูดไม่มีคำสบประมาทไม่มี การดูถูกคำพูดดูถูกใครเลย ที่มามีอิทธิพลยิ่งใหญ่ไปกว่าความคิดของตัวเรา ตอนสมัยเราเล็กๆ7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบ อิทธิพลความคิดของเราอ่ะยิ่งใหญ่ อิทธิพลการลงมือทำของเรายิ่งใหญ่ energy และพลังงานของเราที่มีแรงปรารถนาในการลงมือทำยิ่งใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยค่ะ คนนู้นว่าอย่างนี้คนยายแดงยายดำยายเขียวยายขาว ว่าเราดูถูกเราเราไม่ได้สนเลยค่ะ เราสนเพียงแค่เสียงในหูของเราอ่ะ มันเสียงดังมาก เฮ้ยทำเลย สิ่งนี้ทำเลย สิ่งนี้สำเร็จแน่นอน สิ่งนี้มันสนุกแน่นอน สิ่งนี้มันขายได้แน่นอนถูกไหมคะมันมีแต่ความสนุกสนานและความเป็นไปได้ และเมื่อเราลงมือทำค่ะ ก็มีความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เมื่อเราโตขึ้น เสียงคนข้างนอก เสียงอีป้าข้างบ้านนะ เสียงคนนั้นเสียงคนนี้เสียงคำสบประมาทค่ะ มันดังมากกว่าเสียงในใจของเรา เลยเสียงต่างๆเหล่านั้นน่ะเป็นตัวทัดทาน เป็นตัวคัดค้านไม่ให้เราลงมือทำ เราก็เกิดคำว่ากลัวขึ้นมา ถูกไหมคะเพื่อนๆ กลัวสิ่งนั้น กลัวสิ่งนี้ กลัวไม่สำเร็จ กลัวพ่อด่า กลัวเพื่อนว่า กลัวครูดุ กลัวไปหมดเลยค่ะทำให้สิ่งที่เราอยากจะทำด้วยความสนุกสนาน ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ กลับเข้าสู่โหมดที่ว่าเฮ้ย อันนั้นก็เป็นปัญหา อันนี้ก็เป็นปัญหา ฉันแย่กับปัญหานี้เหลือเกิน ถ้าคุณคิดจะทำอะไร อย่าเพิ่งประกาศให้สังคมฟัง เพราะเมื่อคุณประกาศให้กับสังคมฟัง น้อยคนนักที่จะให้กำลังใจ น้อยคนนักที่จะเดินไปร่วมฝั่งฝันกับเรา มีแต่คนบอกเฮ้ยอย่าทำเฮ้ยอย่าไปเธอทำไม่ได้หรอกนะสบประมาทพูดว่าร้ายป้ายสีต่างๆ เพื่อบั่นทอนจิตใจเรา แต่ถ้าเพื่อนๆคิดมุมกลับกันนะคะ ทุกครั้งที่เราผ่านความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการทำใจที่ยากลำบาก การทำงานที่ยากลำบาก การฝ่าพายุ การฝ่ามรสุมชีวิต เพราะหลังจากมรสุมชีวิตมันเหมือนกับหลังฝนตกหนัก มันจะมีท้องฟ้าที่แจ่มใสเกิดขึ้น และทุกครั้งอะค่ะที่ชีวิตของเราประสบเหตุการณ์รุนแรงแบบนั้น เรามักจะได้รับความแข็งแกร่งในใจของเราขึ้นมาเสมอ เราก็มาพบว่าเฮ้ย ฉันผ่านมันมาได้ ฉันเก่งที่สุดเลย ฉันรอดมาได้ ฉันเก่งที่สุดเลย ฉันยอมรับเลยว่าฉันเองอ่ะก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ผ่านมาถึงจุดนี้ได้อ่ะ ฉันสุดยอดที่สุดเลย ถ้าเราค่ะ ฟังเสียงตัวเราซ้ำๆบ่อยๆ และลองเชื่อในความเก่งของตัวเราดู เราจะพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ภายในจิตใจของเรา ภายในร่างกายของเรา นั่นที่เขาเรียกว่าพลังจิตใต้สำนึก นะ เจ้าตัวจิตใต้สำนึกเนี่ยเหมือนกับเจนนี่ เหมือนกับจินนี่ที่อยู่ในตะเกียงวิเศษ เขาจะมีความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาจะมีพลังในการลงมือทำ เขาจะมีพลังสมองที่สามารถคิดและลงมือทำให้สำเร็จได้เสมอนะคะ ตราบใดค่ะที่เราฟังเสียงของเราและแรงปรารถนาของเราจะค่อยๆลุกโชติช่วงชัชวาลหมายความว่าเรามีหน้าที่ในการให้กำลังใจกับตัวเอง สร้างแรงผลักดัน สร้างขวัญและกำลังใจซ้ำๆสม่ำเสมอ ดังนั้นคำพูดเวลาเราอยากจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เราจะต้องหลับไปกับความฝันของเรา เพื่อนๆคะใครบ้างที่หลับกับความฝันของตัวเอง ประโยชน์ของการนอนท่ามกลางความฝันของตัวเองนะคะ จิตใต้สำนึกของเราจะทำงานร่วมกับสมองของเรา ซ้ำๆย้ำๆจนกระทั่งเรารู้สึกเรา มีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริง สิ่งนั้นมันเป็นจริง จนกระทั่งเราเก็บความฝัน ที่ยิ่งใหญ่อันนั้นไปฝันไปนอนฝัน เมื่อตื่นขึ้นมาเรารู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์และเรารู้สึกว่าเหมือนอยู่ในความฝัน สิ่งนั้นเองค่ะ ภาพอารมณ์และความรู้สึก เหล่านั้นมันเข้าไปในสมองของเรา ภาพอารมณ์และความรู้สึกเข้าไปในสมองของเรา เข้าไปในกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา เข้าไปในหัวใจของเรา เหมือนความฝันของเราเป็นส่วนหนึ่งของแรงปรารถนา เพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมคะเสมือนความฝันของเราค่ะ เป็นส่วนหนึ่งเป็นอวัยวะของเรา นี่คือวิธีการสร้างแรงปรารถนาหรือสร้างแรงจูงใจหรือสร้างแรงผลักดัน ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยวิธีการสร้างแรงผลักดัน ให้มีการลงมือทำอย่างมากพอ และมีความแข็งแกร่งในความคิด มีความแข็งแกร่งในความเชื่อ มีความแข็งแกร่งในแรงพลังศรัทธาในตัวเองนั้นทำอย่างไร ทุกคนค่ะนอนไปกับความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนอนกับความว่างเปล่า เป็นเรื่องที่โชคดี แต่ถ้าใครนอนกับความเครียด และก็ความทุกข์นั้นเป็นเรื่องที่โชคร้ายค่ะ เพราะคนที่เก็บเอาทุกสิ่งที่เราคิดไปใส่ในหัวเราตอนที่เรานอนก็คือตัวเรานั่นแหละ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครเก็บในสิ่งที่เลวร้ายในสิ่งที่ชั่วร้าย เก็บเป็นความฝันที่ชั่วร้ายก็คือตัวเราเองนั่นแหละค่ะ เก็บตะกอนความคิด เก็บคำด่า เก็บคำบ่นของคนทั่วไป ซึ่งเป็นขยะมาใส่ตัวของเราเอง ถ้าเราเลือกได้เราจะเลือกเก็บความฝันอันยิ่งใหญ่มาใส่ในตัวของเราดีกว่าไหมคะ ถูกไหมคะ ถ้าเราเลือกได้ระหว่างทำหัวให้ว่างเปล่าทำสมองให้ว่างเปล่าก่อนนอน กับ2เอาเรื่องขยะ เอาเรื่องบั่นทอนจิตใจ เอาเรื่องของป้าข้างบ้าน เอาเรื่องของคำพูดของคนที่เราไม่ควรศรัทธา เราไม่ควรไหว้เขา เราไม่ควรกลับไหว้เขา เอาคำพูดของคนที่พูดจาเลอะเทอะมาใส่หัวของเรา เพื่อทำร้ายตัวของเราเองหรือบั่นทอนจิตใจของเรากับ3ค่ะ เอาเรื่องความฝันของเรา Dream World ที่อันยิ่งใหญ่มาใส่หัวของเรา ทั้งหมด3เรื่องนี้เราจะเรียงลำดับเอาเรื่องอะไรมาใส่หัวบ้าง อายุ 50 ปีแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ฝัน คุณ 60 ปีแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ฝัน คุณ 70 ปีคุณไม่มีสิทธิ์ฝัน ไม่ใช่นะคะ ยิ่งมีอายุมากเท่าไหร่คุณยิ่งต้องฝันใหญ่มากเท่านั้นค่ะ เพราะว่าประสบการณ์ที่คุณกอบโกยมาสร้างมาเยอะแยะมากมาย มันส่งผลให้มันเป็นมูลค่าเงิน ที่สามารถเอาความฝัน เอาความล้มเหลว เอาสิ่งที่คุณอยากทำ เอาประสบการณ์ที่คุณเรียนรู้โลกทั้งใบมาแล้วค่ะมาหลายสิบปีเนี่ย เอาไปสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ เมื่อคุณนะคะกล้าที่จะเอาภาพความต้องการของคุณน่ะไปสร้างฝันก่อนนอน นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ข้อ2คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณสามารถผ่านวิกฤตต่างๆ ที่มันจะเจอหลังจากที่คุณสร้างฝันยิ่งใหญ่ แน่นอนคนที่มีฝันอันยิ่งใหญ่ย่อมมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ เพราะอุปสรรคนั้นน่ะก็คือเครื่องมือในการขัดเกลาตัวคุณน่ะให้มีพลังที่แข็งแกร่ง ให้มีความแข็งแรง ให้มีความเฉลียวฉลาด ให้มีความอดทนที่มากขึ้น ให้มีความมานะพยายามที่มากขึ้น ให้มี energy หรือพลังงานที่ไม่เหมือนคนธรรมดาแน่นอนนะคนที่มีฝันค่ะจะมีแววตาที่ลุกโชนจะมีเป้าหมายอย่างชัดเจนจะทำอะไรอย่างรวดเร็วจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วจะกล้าพูดกล้าทำกล้าปฏิเสธแต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่กล้าปฏิเสธที่จะทำให้ความฝันของคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วก็ผลักความฝันของตัวเองออกไปไกลๆค่ะวันนี้คุณยังไม่ใช่ตัวของคุณนะคะแต่ถ้าคุณหากล้าที่จะปฏิเสธความฝันของคนอื่นแล้วทำความฝันของตัวเองหยิบจับความฝันของตัวเองลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจทุกๆวันทำแบบเส้นทางเดียวกันไม่ย่อท้อไม่เหน็ดเหนื่อย แพ้แล้วก็ลุกขึ้นนะคะเหนื่อยลุกขึ้นทำในวันต่อไปให้ประสบความสำเร็จอันนี้ถือว่าเป็นตัวตนของคุณแล้วนะคะแล้วเราอะค่ะเกิดมาทั้งทีเราไม่อยากจะสัมผัสหรอว่าตัวของเราจริงๆอะเขามีพลังมากมายแค่ไหนเขามีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดแค่ไหนเราอยากสัมผัสตัวเราที่แท้จริงหรือเปล่า เสียง ที่มันบอกว่าสิ่งนี้ทำเลยสิ่งนี้เราทำได้สิ่งนี้เราเก่งนะสิ่งนี้เราเลิศกว่าใคร เราลงมือทำมันเลยทำเดี๋ยวนี้เลยมีเสียงเหล่านั้นอยู่ไหมคะ ใครมีเสียงแบบเฮ้ยทำเดี๋ยวนี้เลยทำเดี๋ยวนี้เลยคุณทำสำเร็จแน่นอนคุณเก่งคุณทำได้คุณนะคะมีแรงปรารถนามีความฝันคืนนี้คุณบอกว่าฉันจะนอนไปกับความฝันของฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันมีเสียงกระซิบกระซิบข้างหูและ ว่าเขาอยากจะทำสิ่งนี้แต่ฉันยังมี ไม่กล้าที่จะทำอ่ะนะคะลองถอดโครงร่างมาเล่าให้กับตัวเองฟังก่อน มีวิธีการนะคะการเล่าความฝันให้กับตัวเองฟัง เหมือนมีเพื่อนที่คอยฟังเราและเหมือนมีเพื่อนที่คอยตอบเราเลยค่ะก็คือเทคนิควิธีการเอากระจกมา แล้ว นะคะ eye contact ค่ะมองคนที่อยู่ในกระจกแล้วคุยกับเขาว่าเธอมีปัญหาอะไรบ้างในตอนนี้ เธอมีปัญหาอะไรบ้างในตอนนี้ ถ้าเธอจะขายออนไลน์เธอมีปัญหาอะไรบ้างถ้าเธอจะทำเดี๋ยวนี้ทำตอนนี้ทำตรงนี้เลยเธอมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราก็ย้ายตัวค่ะตัวที่1เราอยู่ตรงนี้ตัวที่2เรากลับไปเป็นคนในกระจกให้คนในกระจกพูดนะคะให้คนในกระจกพูดแล้วเราตัวเนี้ยค่ะลองฝึกฟังแบบไม่ต้องคัดค้านไม่ต้องเฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นไม่ต้องห้ามฟังเสียงในใจดูค่ะแล้วอีกคนนึงบอกว่าโอ้ยฉันไม่พร้อมเลยคืนนี้ฉันเหนื่อยฉันทำงานมาเหนื่อยแล้วโอ้ยฉันไม่กล้าเดี๋ยวคนนู้นมาดูฉันคนนี้ก็เป็นเพื่อนฉันคนนี้ก็เป็นคนในหน่วยงานฉันนี่ไม่กล้าหรอกฉันทำคลิปเหรออุ้ยเดี๋ยวเพื่อนว่าแต่จริงๆแล้วลึกๆอะค่ะเราอยากจะทำไหมคะเราอยาก จะมานั่งเล่าเรื่องไหมเราก็อยากเราอยากมานั่งไลฟ์สดไหมเราก็อยากทำนะเราอยากได้เงินไหมสรุปแล้วนะคะเราอยากได้เงินเราอยากขายของดีไหมเราอยาก แต่เราติดอะไรล่ะเรามีปัญหาอะไรเก็บคำตอบไว้ในใจนะคะเทคนิคที่1การเฝ้าฟังเสียงตัวเอง พูดหน้ากระจกด้วยการตั้งคำถาม น้องใส่ไปในคอมเมนต์นะคะ ข้อที่1ถามว่าถ้าฉันไลฟ์สดตอนนี้ หรือถ้าฉันทำรีวิวตอนนี้เลยฉันมีปัญหาอะไรบ้าง ข้อ 2 ฉันกลัวอะไรบ้าง ข้อ 3 ให้ฟังเสียงที่ดังขึ้นในใจหลังจากที่เราป้อนคำถามเหล่านี้ไปแบบเงียบๆห้ามบอกเราว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ใช่ห้ามตอบสิ่งนั้นนะให้ฟังเฉยๆฟังท่ามกลางความเงียบ นะคะอันนี้คือวิธีการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกหรือ จินนี่ในร่างกายของเรานะคะหรือคนเก่งที่สุดในร่างกายของเราเพื่อนๆคะอันนี้คือวิธีการที่จะเชื่อมโยงไปยังจิตใต้สำนึกของเรานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของเราเขามีเด็กน้อยที่มีพลังงานมากนะที่มีความเก่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากเลยถามเขาในเรื่องของปัญหาและค่อยๆฟังเขานะคะว่าปัญหาที่เขาส่งมายังเรานั้นคืออะไรข้อ2ค่ะแล้วเรามีทางออกอะไรบ้าง คำถามต่อไปแล้วเรามีทางออกที่จะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร ทางออกที่1ทางออกที่2ทางออกที่3ค่ะนั่งครุ่นคิดให้คำถามนั้นมันขึ้นข้อที่3คำถามสุดท้ายถ้าเราแก้ปัญหาด้วยทางออกเหล่านี้แล้วข้อ1ข้อ2ข้อ3ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหนบ้างอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาในการไลฟ์สดเรามีความกลัวเรามีความหวาดระแวงเรามีความรู้สึกอับอายเรามีความไม่มีความรู้ไม่มีทักษะในเรื่องของเหล่านั้นเลยข้อที่2แล้วเรามีทางออกอย่างไรล่ะทางออกก็คือ1ฝึก2เรียนรู้3ทำมาเลยวันนี้ทำมาเลยตอนนี้และทำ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 ค่ะข้อ3นะคะผลลัพธ์จากการที่เราทำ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 มันจะเกิดอะไรบ้าง 1. เกิดตัวตนที่แท้จริงของเรา 2. เกิดการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ 3. อาจจะเกิด ได้ยินเสียงจากเพื่อนๆว่าเฮ้ยเรามาทำช่องเหรอเรามาเป็นนักรีวิวเหรอเฮ้ยแบบพูดไม่เก่งเลยคลิปดูไม่ดีเลยไม่แมสเลยไม่เป็นมืออาชีพเลยใช่ค่ะเพราะเราเพิ่งฝึกหัดเราจงยอมรับนะคะว่าเวลาเราตัดสินใจที่จะทำอะไรใหม่ๆย่อมมีคนเก่าๆนั้นมาระแคะระคายมาแขวะนั่นนู่นนี่ถ้าเรายอมรับนะคะคนเพียงไม่กี่คนเหล่านั้นแหละค่ะเขาจะเป็นครูทำให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆดังนั้นจงเก็บเอาความเจ็บปวดหรือคำสบประมาทต่างๆมาเป็นพลังในการผลักดันให้เราทำต่อไปนะคะ อันนี้เวลาเราคิดจะทำอะไรใหม่ๆแล้วเนาะใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปทีนี้เมื่อเราเอากระจกเข้าออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราคุยกับตัวเองถามตัวเองว่าเรากลัวอะไรมีทางออกแบบไหนและผลลัพธ์เราล่ะเราจะได้ตัวตนของเราในเวอร์ชั่นใหม่หรือเปล่านะคะถอดออกมาพอเราทำตั้งคำถาม3ข้อนี้จากนั้นค่ะเราก็คุยหน้ากระจกเลยค่ะเราจะพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันจับอารมณ์และความรู้สึกของเราในบางส่วนในบางพื้นที่ในร่างกายของเราบางพื้นที่ของจิตใจของเราค่ะที่เราไม่เคยได้ยินไม่เคยรับฟังเสียงของเราเลยเราจะพบว่าเฮ้ยเราก็เก่งเหมือนกันนะ เสียงในใจของเราค่ะที่มันบอกที่มันตอบที่มันบอกว่าเฮ้ยอยากทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้แต่เมื่อก่อนเราห้ามตัวเองไว้ไงว่าห้ามคิดห้ามทำห้ามคิดเกินกรอบห้ามคิดนอกกรอบนะแต่พอเราแอบฟังเขาอะค่ะเราจะพบว่าเฮ้ย มันก็น่าสนนะมันก็น่าลองนะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจับแรงผลักดัน ตรงนั้นให้ได้นะจับแรงผลักดันตรงนั้นให้ได้หาคำตอบว่าถ้าผลลัพธ์ในการลงมือทำของเราทำมันเลยเดี๋ยวนี้ทำมันเลยวันนี้แล้วทำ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 อย่างไม่หยุดล่ะถ้าเราลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเลยทำตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่30และวันที่30ลงมือทำไปเรื่อยๆจนถึงวันที่60อะไรจะเกิดขึ้นและลงมือทำจากวันที่60ไปจนถึงวันที่90ล่ะอะไรมันจะเกิดขึ้นเฮ้ยทักษะของเราเฮ้ยร่างกายของเราเปลี่ยนไปจากแบบดูอ้อแอไม่แข็งแรงก็พูดจาฉะฉานขึ้นมีความแข็งแกร่งมีหัวคิดมีไหวพริบที่แบบชัดเจนขึ้นมีการ พลิกการทำรีวิวได้เก่งขึ้นมีความฉลาดขึ้นมีการแก้ไขปัญหาในทุกๆวันเราจะพบว่าเฮ้ย เราอะ ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะ เรามีการพัฒนาต่อเนื่องทุกวัน เรามีการฝึกตั้งคำถามตัวเองมีการเอาคำตอบออกมาในร่างกายของเรา มีการเข้าไปยังส่วนลึกๆไปเจอความเก่งของเราที่เราอาจจะลืมไปแล้วว่าเฮ้ยความเก่งอ่ะมันฝังอยู่ในตัวเรานั่นเองแต่เราเนี่ยกดมันไว้บอกว่าไม่ต้องแสดงออกไม่ต้องพูดไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลยอยู่ในพื้นที่เดิมๆอยู่ในพื้นที่ของความปลอดภัยนั่นเถอะนะคะพอจะนึกออกไหมคะว่าในส่วนของในตัวเราอ่ะจริงๆความรู้อะค่ะมันสะสมอยู่ในตัวเราในร่างกายของเราเป็น10 10 ปีแล้วนะคะความรู้เยอะมากแต่เราอ่ะไม่เคยเข้าไปถึงคลังความรู้ของเราเลยนะจากนั้นเมื่อเพื่อนๆได้กระจกหนึ่งบานให้เพื่อนๆฝึกการเล่าเรื่องนะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่จากการตั้งคำถามง่ายๆแบบนี้เลยค่ะลองฝึกพูดกับตัวเองดูตั้งเป้าหมายเปิดเรื่องโครงเรื่องถามตัวเองแล้วก็จบในเรื่องของการ ผลลัพธ์นะคะวัดค่าผลลัพธ์ทุกๆครั้ง